Hello สวัสดีเนาะทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับซอง pabou Channel
เฮ้ยรายการกู
เอา
กล้องกู
มื้อนี้เนาะพวกเราจะพาทุกคนมาเลาะกิน เออเลาะกินอยู่ตามนครหลวงเวียงจันทน์นี่แหละแต่ว่า
เออเพราะว่าเป็นมื้อแรกที่พวก
โอ้ย
แบบ
เราได้ออกมากินเนาะ
แม่นแต่เราพวกเราเลาะบ่บ่แม่นเลาะแบบอันจุดอันนั้นเนาะบ่บ่ได้เลาะแบบอยู่จุดอันนั้นเราเลาะแบบกินซื่อๆแล้วก็
จะหมาอย่างว่าเข้าใจมึงแล้วน่ะนะ
ซื่อๆแล้วก็ไปเลยอะน่ะเออ
ซื้อๆแล้วก็ไปเลย
กูบ่เข้าใจมึงแล้วมึง
บ่ได้นั่งอยู่ฮ้านเนาะ
มื้อนี้พวกเขาเออ มาไทย MV เพลงแล้วมาอ่าแถวนี้ก็เลยมาแถวชีหอมก็เลยมาซอกแนวกินเนาะนี่ทุกคนตอนนี้เนาะเขากะมาแวะซื้อขนม มื้อนี้เป็นรายการกิน EP หนึ่งเนาะ
อุ้ย
รถใส่ฝนรถมึงน่ะนะ
เกือบ
คนขับรถทำไมไม่ระวังเจ้าของเลยอะ
ฮ้านนี้เป็นฮ้านแซ่บที่สุดอยู่ในนครหลวงเนาะนี่
อืม
ฮ้านเจตุยซะนะ
เจตุ้ยเจ้าเก่า
แม่
กินแล้วต้องตุ้ยป่ะนี่ คุณเบาบางนี่แม่วะ เดี๋ยวเขาซื้อน้ำลำไย เอาน้ำลำไยให้แน่ เราจะกินน้ำลำไยอ่ะ เพราะหน้าอย่างเงี้ย คือหน้าลำไย
น้ำมังนัดมีบ่
น้ำมัน
เดี๋ยวขออันนี้มาให้ขอไม้น้ำเรา
มีอ่ะขวมีอ๋อ กูนึกว่าสิซื้อแนวของหวานนี่แท้ ของคาว
น้ำมะพร้าวเด้อ
ก็เลยอยู่นี่ห้าพันต้องได้ซื้อใส่อีก
กินน้ำ อันนี้น้ำอะไร
น้ำหัวบัว
อ้าวทำไมไม่มีหัวล่ะ
มีนี่อยู่ไหนนี่
ต้องหัวแล้วปะ
เอแล้วเออบัวกินน้ำอะไรเนี่ย
น้ำเบ้าตาม
น้ำอะไรอะน้ำน้ำตาม
ลำไหล
ลำไย <laughs> แล้วอันนี้อะคืออะไรอะ
คั่วหมี่
หัวหมี
มีเหรอ คิดว่าขี้กระตือกอะแม่
ฮะสามมื้อปะสมัคร
ต้อง ต้องซีมแล้วปะ
กินน้ำเป็นไง
อันนี้ไม่ใช่ซีมละแม่กิน <laughs> ใส่ฝนกินน้ำอะไรอ่ะ
น้ำมะพร้าว
เอาก็เดี๋ยวไว้หวนน่ะ
เฮ้ยสุผู้บ่าวเกาหลีผู้บ่าวเกาหลีอ่ะแม่ต้องจีบแล้วแหละ
ขวดหน้าบ้าน ต้องถามเชิงแล้วปะ
อร่อยไหม
เออ
อร่อยไหม
น้ำมัน ขนม
ไปขับรถไหม
ขนมปะไปกินขนมอะไร
รถ รถอะไรมีหกหกล้อ รถเก๋งอะไรมีหกล้อ
รสอย่าง
เราก็ไม่รู้ <laughs> ตอนนี้อยู่ที่ไหนอะแม่
ยี่สี่หอมเนาะ
นี่พี่น้องก็
ตอนนี้พวกเราอยู่ซี่ห้อมเนาะ
เอาเราทุกคน
ตอนนี้มาซอกแคกอยู่ซี่ห้อม
บู ใส่ผ้าปิดปากแน่ผ้ามั้ง
มึงเข้าใจเพราะกูกำลังกินอยู่ ไปซื้อขนมมาดิ
อืม ตอนนี้พวกเราไปซื้อขนมเนาะ
ไม่เป็นตลาดสีหอม
อ่า
ถนนสีหอมเนาะ ไปไปรถบูไปรถ
ไปซื้อขนมก่อน จอดจอดจอด อันนี้ขนมคูเนาะ อุ๊ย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 
คันคันคันบ่แม่นขนมคูเลยสิเป็นขนมหยัง
ขนมคีก
ขายยังไงนะ
อ๋อ
อย่างละสอง
ก็เจ้าว่าต้องซื้อเป็นคู่
ว่ะ
ต้องซื้อเป็นคู่แม่นบ่เอ่ย
อย่างละพันเนาะ
เอาปนขายตั้งแต่เอาเงินมาแล้วก็เจ้าก็ขนมให้
เลย เอาสิบพันเลย
อุ๊ยน่าอร่อยมากเลยอะแม
อันสาว
่
สาวขนมเอาบ่อันเอาแล้วเขาจะเอาคิ้วขึ้นให้ ต้องได้ถ่าสิบห้านาที
อุ๊ย ต้องได้เอออันนี้มันหยัง
เอาห้าหรือ
สาวพันเลยบอกแต่คนคนละสิบ
ขาไก่
ครูหาหนึ่งหาเนาะ
เอาเป็นซาวเลยเด้อแต่ว่าใส่สองถุง
ใส่ใส่ถุงเดียวกันได้
ใช่เอาขนมนี่หลายๆเด้อแซ่บ
เอาเลย
อันนี้เขาเจ้าเอิ้นว่าขนมหยัง
อันอันอันนี้นะเอาอันเดียวพอ
ขนมโอโล
โดย
อันนี้เดะ
โอโอโลเอาสีดำได้บอก
สอดไส้
โอ้ยอีอันนี้ก็หลายเรื่องเนาะมึงเนาะ
ฉันมักเนาะ
ชี้โยนมึงเอาทางนี่นะ
อันอื่นอย่างละนั้นเลยอย่างละอันอันละสองอันเอาจังไดก็ได้
อันนี้เด้ขนมมันหยังเอ่ย
ปฏิโซ
ฮะ
ปฏิโซ
ปาติโท
ปฏิสิบ
อันนั้นโอ้
สิบอันนี่มันได้สิบเอ็ดว่ะ
ปาติโซเนาะ อันนั้นเด้เอ่ยอันสุดท้ายนี่น่ะ
ขนม
ฮะ
หัวแตก
โปะแตก
หัว
เออหัวแตก
หัวแตก
ขนมหัวแตกแล้วหนึ่ง
อะ เอาเขาจะเอาเลย โดย อ้าวหัวแตกแม่
อันนี้ขนมหยัง
อ่ะ
คืนแล้วแต่
คิดว่าขนมนอต
คือแงมดาบ
แซ่บฟ่น
อะไรอะ
ติดโควิดเหรอ
วันไหนนี่ปาน
นี่นี่ผู้ใดโบ
เอาเงินใน
ผู้ใดมานี่นะ
เขตเขตเขตเอาเงินในเขตมาทุกคนตอนนี้เนาะเขากะ
บ่ได้กินตอนนี้นะ
ซื้อขนมมาเรียบร้อยแล้ว
เอามีอย่างที่
แหมเลาะปัดซูเปอร์มาร์เก็ตเลยนะ
ถ้า เขาผู้ใด เขาผู้ใดคือของบ่เคยมานี่บ่เนาะ
โอ้ย
ขนมหยังเออจะกินน้ำหวานนะสุ
เอาอีกแล้ว
ซื้อซื้อๆได้บอก
ถ้าบัตรคิวอยู่แสบ่ได้ทำ
กะลาเปา
ก็นะครับบัตรคิว
บัตรคิวอยู่ที่ไหนอะ
บัตรคิวแสบ
ยื่นเลย ยื่นเรียงกันเลย
อืม ก็เรียนไง
ซื้อบัตรคิวได้เลย
ก็ให้ตักกี้ซื้อไง
ทุย วันนี้ต้องถูกเลขละป่ะ
แซ่บอีหลีอัน
อันน่ะ
มันเป็นขนมมันเป็นขนมอะไรสอดใส่หมูเด้ดังไปก็เลย
แม่นหยัง ซาลาเปาวะ
อืม
อ๋อ อ๋อ
อืม
ไม่เคยกินนะแม่
อ่ะเอาตืมเห็นเป็นเป็นสิบพัน
แซ่บแซ่บ
อุ้ยเที่ยวนี้น่ะเลิศเนาะ
เออมามา
มีของกินแบบนี้
มีเท่าไหร่
ห้ากูก็มีหลายแล้วเงิน
เที่ยวนี้มีของกินแบบนี้น่าฮักเนาะ
อืม
อ่ะ เดี๋ยวเขาที่ตืมเห็นเป็นสิบพันเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ปลาบูปีไง
แหมเปเปกูห้าพัน
ไม่ได้เงินนะ นี่ยังไม่ได้กินเลย
อันนี้นะบ่สู้
เออ เอามาลดนะ
มันก็แซ่บคนละแบบ
เออสู้ บ่ผู้ใดที่แบบว่า มามามาตั้งใจมากินนะแม่นห้านนี้ห้านดัง
รีวิวแล้วหนึ่ง
ต้องเป็นหาดพี่
แม่นะพูด
มื้อนั้นสาม
น้องนะ
เกินนะแม่พูดเกินจริงมาก
โมง สามโมงเช้ามาได้กิน
อ่ะโอเคเขาขออนุญาตเนาะร้านขนมปะเตโซ
ปะเตโซ
เพราะว่าคนแถวนี้ก็เขาก็น่าจะฮู้
แม่นแถวสีหอมเนาะอันนี้เนาะ ไปแถวนั้นก็แถวสีลม
พูดอะไร
เอ้าก็เราก็เคยมาเที่ยวอ่ะแม่
อ๋อ
สีลมคือแบบว่าเขาเราเคยไปขายตัวไง
ใช่เหรอ เราเว้าเอานะ มีจริงเหรอสีลมอ่ะ
รถ
เอามีสีลมนะแถวนี้นะ
สีสีลม
สีหอม
สีหอม
สีลมก็มีวะ
มึงเห็นมันรถหลีกรถ
สีลมบ่มีวะ
บ่มี มี
อยู่ซะ
สีลม มีแต่สายลม เอามาสิ
อุ๊ย
มันฮ้อนอยู่
ไปไปกินในรถไป
อุ๊ยขนมปาติโท
บอย ปะติโทมันเป็นไส้หมูแซ่บแน่นๆ
อืม
แม่โฆษณาเกินจริงมาก
แซ่บบ่ บออีหลี
เออเค็มมาก
อื ม
ฮ้อน
อร่อยเหรอ
หอน ไป ไปกันเถอะเรากลัวโควิด
พร้อม
ไป
เออ
เห็นให้มันหยุด
นี่คือโสมหน้าของทุเรียน
โรงเรียนมึงรู้บ่ราคาเท่าใด
ราคาเท่าไหร่
ห้าสิบพัน
ห้าสิบพันบ่เป็นอย่างเข่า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 สามคาบของกู ตอนนี้เขากำลังจะเดินทางไปกิน
บาท
อยู่แคมป์ของเนาะ
ห้าสิบพัน
หลีกเลี่ยงบอนไกลสุมสน
I wanna hear you sing it. Hey, mama, don't stress your mind. We coming home.